สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิปคุกกี้เชอรี่บอมกับเพชรหัวใจนะครับ แต่คลิปนี้จะต่างกับคลิปแรกที่ลงไปตรงที่คลิปแรกเนี่ย จะเน้นการทำลายสิ่งกีดขวางแล้วจะได้คะแนนนะ แต่ ไอคลิปเนี้ยจะถอดสมบัติชิ้นนั้นออกก็คือ จะเน้นการดูดเยลลี่แทนนะครับ ก็จะใส่ขนนกกับกระป๋องเขียว ก็คือมันมี พลังแม่เหล็กสองชิ้นเลยเนี่ย แต่ป๋องเขียวเนี่ยมันช่วยให้ slow down อีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ เสียพลังช้าลงอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะอยู่ได้อึดขึ้นอีกหน่อยนึง ส่วนผ่านสองก็ ให้อีตาเดวิลเหมือนเดิมเจ้าเก่านะครับ ก็คอมโบเนี้ยผมขอยกเครดิตให้น้องเก่งนะครับ ก็คือ เก่ง เก่งไหนวะ <laughs> ก็คนดูคงจะสงสัยว่าเก่งไหนวะ ก็เก่งนี่ครับ เนี่ยคนเนี้ย อ้าว ทำไมรูปเป็นผู้หญิงล่ะ หรือว่าน้องเก่งเป็นกระเทย ไม่ใช่เลยครับ ก็คือน้องเก่งเนี่ยเป็นผู้ชายครับ ก็ เล่าให้ฟังนะว่าเมื่อวานเนี่ยผม เข้า Facebook แล้ว เขาเข้าไปดูกลุ่ม Cookie Run Thailand Group เนี่ยครับ ก็มีคนกดไลค์ประมาณ หกหมื่น คนครับ ใครสนใจก็เข้ามากดได้นะ ก็มีคน ที่ชื่นชอบเล่น Cookie Run อยู่ในนั้นพอสมควรเลยครับ แต่ว่าไม่รับคนโกงนะครับ อันนี้ แอนตี้และโดนแบนแน่นอน แบนออกจากกลุ่มนะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ก็ ก็น้องเก่งอ่ะ เมื่อวานนะเขาโพสต์รูปสองรูป ก็คือเขาใช้เซตที่ผมใช้เนี่ยทั้งหมด ที่ก็คือผมลอกเขามา ก็เขาโพสต์รูปผัดหนึ่งกับผัดสองคะแนนตอนจบอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย อันนี้ได้สามสิบสามล้านนะ ขนาดเดวิลชนหนึ่งทีเต็มๆ ยังได้สามสิบสาม ผมคิดในใจแล้ว เอ้ย มันก็น่าสนใจดีนี่หว่า ผมก็เลย อ่ะ คอมเมนต์ไปว่า เออ พี่ขอลอกหน่อยนะ <laughs> เซตเนี้ย เพื่อว่าจะเอามาถ่ายนี่ไง อยากเอามาถ่ายคลิปดีๆให้เพื่อนๆดูอ่ะ น้องเก่งก็โอเคครับ ไม่อิดออดอะไรก็ ก็ ก็ ก็อะไรดี <laughs> ก็แบบ แล้วเขาก็เม้นมาบอกว่า อ่า ได้เลยพี่ แต่ว่าอย่าทำคะแนนเกินหน้าเกินตาละกัน <laughs> มีอย่างนี้ด้วย <laughs> ก็ไม่รู้สินะ ก็ ก็ เนี่ย ก็ถ่ายแล้วล่ะ <laughs> ขอบอกเลยว่าน้องเก่งเนี่ย เก่งสมชื่อเลยครับ ก็คะแนนค่อนข้างตีตื้น สับ สับกันแซง สับกันลุก สับกันรัก เอ้ย แซงอย่างเดียวก็พอ เออ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอก ก็เล่นจริงแน่นอน ไม่ได้โกง เหมือนบางคนหลายๆคน <laughs> ที่ชอบมาเนียนโกง อันนั้นผมไม่ชอบเลยครับ ก็ผมเคยเจอน้องเก่งแล้วแหละ ก็ ย้อนไป ย้อนไปที่งานแข่งขันคุกกี้ชิงแชมป์ประเทศไทยที่ผ่านมา ผมก็เจอที่งานนั้นแหละ ก็คืองานนั้นผมไปเชียร์น้องโบ๊ท น้องเก่งก็ไปเชียร์น้องโบ๊ทเหมือนกัน ก็ น้องโบ๊ทก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็ได้แชมป์รุ่นเยาวชนมา คองก็ขอแสดงความยินดีตรงตรงนี้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณด้วยครับที่ เลี้ยงชาบูชิหลังจบงานนะครับ ก็กินฟรีนะ <laughs> น้องโบ๊ทเขาจัดให้ครับ เออ ก็มีหลายคนถามผมนะครับว่าไอ้งานแข่งเรื่องงานแข่งเนี่ยทำไมผมไม่ไปแข่ง อะไรอย่างเงี้ย ถามค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่า เขาคงสงสัยแหละ ก็เมื่อก่อนเนี่ยถามกันแทบทุกวันเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มน้อยลงเพราะว่าเกมมันเริ่ม กระแสเริ่มตกมั้งครับ ก็ขอตอบตรงนี้เลยแล้วกันว่า ผมก็สมัครไปแล้วแหละ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ หรือว่าการติดต่อกลับจากทีมงานมาเลยครับ ก็คือคุณไม่มีสิทธิ์แข่งแหละ <laughs> ก็คือเขาคัดชื่อผมออกไป แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนเดียวครับ ผมมีเพื่อนอยู่ที่ไม่ได้แข่งเหมือนกันก็นี่ไง น้องเก่งนี่ไงครับ <laughs> ไม่ได้แข่งเหมือนผมทำอะไรสมัครถูกกติกาทุกอย่าง แต่ก็ ไม่มีสิทธิ์แข่งนะครับ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้สินะ แต่เห็นเขาว่าคะแนนก็ต่ำเกินไปมั้งก็เลยไม่ได้แข่ง สู้คะแนนคนที่ คนที่ได้รับคัดเลือกไปแข่งไม่ได้ประมาณนี้แหละ ก็แต่น้องเก่งเขาช้ำกว่าผมตรงที่ทีมงานอ่ะ วันนั้นทีมงานอ่ะโทรมาโทรมาติดต่อน้องเก่งแล้วนะว่าคุณเนี่ย ได้สิทธิ์ไปแข่งขันชิงแชมป์คุกกี้ไงน้องเก่งดีใจก็เอามาบอกในไลน์กลุ่มผม ก็ผมก็ดีใจเขาด้วย และผมก็นั่งตารอ โทรศัพท์จากทีมงานต่อ แต่ก็ไร้วี่แววครับ แต่ แล้วตอนนั้นน้องโบ๊ทก็ได้เออ ได้ได้โดนทีมงานเรียกเหมือนกัน ก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่กลุ่มเดียวกัน อ่า โดนเรียกกันหมด ผมก็ นึกว่าจะโดนเรียกเหมือนกัน ก็รอรอรอก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้จริงๆแต่ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งน้องเก่งก็มาบอกว่า ทีมงานโทรมาอีกแล้วพี่ อ่า ผมก็สงสัยโทรมาทำไมวะ อะไรเงี้ย น้องเก่งก็บอกว่าทีมงานโทรมาแคนเซิลไม่ให้ไปแข่งแล้ว อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ น้องเก่งก็บอกว่าเล่าแบบหง่อยๆนะครับ เขาก็บอกว่า ทีมงานเขาดูชื่อผิดดูอะไรผิดก็ไม่รู้ ขอโทษนะน้อง น้องไม่ต้องไปแข่งละ อ้าวซะงั้นน่ะ มีหลอกให้อยากก็จากไปด้วย ผมคิดในใจก็ ก็ ก็ไม่ค่อยโอเค เพราะว่าได้ข่าวว่ามีคนโดนอย่างนี้หลายคนด้วยนะ เออ อีกคนที่โดนก็คือน้องปาล์มเนี่ย แต่ว่าตอนนี้น้องปาล์มเขาไม่เล่นแล้วล่ะ เขาเลิกเล่น Cookie Run ไปแล้ว ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ไปแข่งทั้งหมดนะครับ แต่ผมก็ช้ำไปอีกแบบก็คือไม่มีวี่แวว ไม่มีการติดต่อ ไม่มีการโทรอะไรกลับมาเลย เล่าไปนอกเรื่องสกายเลยครับ กลับมาที่คลิปนะครับ ก็ คอมโบเซตเนี้ยมันจะเล่นง่ายกว่า คอมโบคลิปที่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่า ไม่ได้ใส่ขวดโซดา เพราะขวดโซดามัน เพิ่ม speed ให้ตัวคุกกี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองผัด มันจะยากก็ตรงความเร็วนี่แหละครับ ซึ่งเชอรี่เนี่ย เวลาวิ่งไปไม่ชนเนี่ย มันก็เพิ่ม speed ของมันอยู่แล้ว แล้วเรา เราก็ดันไปใส่เพิ่ม speed อีก แม่งท่าจะบ้า <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> อืม ก็ด่านนี้ก็งก งกเก็บเยลลี่ก็ได้ครับ แต่ว่า ควรงกในที่ที่ควรงกแบบว่า ถ้ารู้ว่าเก็บแล้วลงเหวก็อย่าไปเก็บมันนะครับ อย่างงกเกินเกินไป งั้นคุณจะได้สิทธิ์ เที่ยวในเหวฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับจุด save นะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มเลย เสียเวลาครับ เซตนี้ไม่ใช่แค่เล่นง่ายกว่าตรงที่ความเร็วน้อยกว่าอย่างเดียวนะครับ แต่เพราะว่า แป๊บนะครับ <laughs> จะไอ เอ้ย อืม เพราะว่า อืม มีพลังแม่เหล็กอีกสองชิ้นน่ะ มันเลยไม่ต้องดันทุลังไปเก็บเยลลี่ เหมือนคลิป คลิปนั้น เพราะว่าคลิปนั้นมีขนนกชิ้นเดียวอ่ะ มันก็เหนื่อยจากการเก็บเยลลี่มากหน่อยครับ <coughs> โดดพยายามโดดลายเดิมไว้นะครับ เราจะปลอดภัยครับ เริ่มเงียบพอเริ่มยากนะครับ ลายเดิมครับ ลายเดิม อ่าได้โบนัสตรงนี้ถือว่าโชคดี เพราะว่า พอไปถึงจุดอักษรเยอะๆน่ะ เราก็มีสิทธิ์ขึ้นโบนัสอีกรอบ เพราะตรงนั้นมัน มันมีสิทธิ์ เพราะว่าอักษรมันเยอะ แล้วก็ตรงขึ้นโบนัสครั้งนี้มันไม่ใช่โบนัสลูกไฟไง ถ้าไปโบนัสตรงนั้นเราจะได้ลูกไฟตอนลงมานะครับ เพราะมันจะสับกันลูกไฟกับโบนัสธรรมดานะ สไลด์เลยครับ ดูถึง ตรงนี้เรามีสิทธิ์ได้โบนัสอีกครั้งหนึ่ง น่านได้จริงด้วย เป็นลูกไฟอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเป็นถ้าขึ้นโบนัสไทม์คราวหน้าก็เป็นโบนัสปกติแบบเมื่อกี้นะครับ ไม่มีลูกไฟ ยกเว้นโชคดีได้ลูกไฟกับแม่เหล็กนะครับ โดดงี้ไว้ครับ เราจะกวาดเยลลี่ได้เกือบหมดทั้งฉาก โดดลายเดิมเข้าไว้ครับ เราจะปลอดภัยที่สุด ดีมาก แฟรี่มาช่วยด้วยครับ อุ่นใจขึ้นหน่อย โอ้ย ไม่ได้โบนัสหมีนะครับ เลือดเยอะไปนิดนึง <coughs> ไอหน่อย <laughs> อ้าว ไม่น่าเลย เอาไงดี ก็ตอนนี้ทำมาคะแนนมาค่อนข้างดีเลยแหละ กดต่อก็ได้ กดต่อก็ได้อะ เพราะว่าเนี่ยทำคะแนนมาดีมาก เชอรี่ก็โยนโยนระเบิดน้อยลงครับ เสียงก็เปลี่ยนไปด้วยครับ โอ้สิบสี่ล้านสามนะครับ ก็ ถ้าเมื่อกี้ไม่ลงเหว เชอรี่จะปาระเบิดห้าลูกตลอด อันนี้มันลงเหวก็เลยเหลือสามลูก ช่วงเวลาหนึ่งก็ คะแนนก็น้อยลงไปหน่อย ถ้าเมื่อกี้ ไม่ลงเหวก็จะได้มากกว่านี้หน่อย อ่ะ ลองมาดู เดวิลครับ จะรู้สึกช้าไปเลยครับ เราก็ต้องปรับตัวนะครับ เมื่อกี้เราอาจจะยังชินกับ speed ที่เร็วของเชอรี่อยู่ โอ้ย <laughs> ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรครับ ก็เซ็งนิดนึงที่มันตกเหวแบบไม่น่าจะตกอ่ะ เราก็ ตอนนั้นก็ยอมรับว่า เหม่อไปนิดอ่ะ ลืมไปว่ามันเป็นจุดที่เราต้อง จังหวะดี ไม่งั้นเราจะลงเหวอย่างที่เห็นนะครับ สไลด์ไปเลยครับ โอ้โห ไม่ได้โบนัสไทม์เลยครับ ไม่เป็นไร ขาดแค่ตัวเอ็มเอง ให้หน่อยกันไม่ได้ มาได้ตรงนี้นะครับ สงสัยจะประมาณ สามสิบสาม ล้านถ้าไม่ชนครับ แหมถ้าทหารยิงพร้อม อ๋อเมื่อกี้ ถ้าทหารยิงพร้อมเดวิลบินจะดีมากๆครับ อ่าได้โบนัสหมีนะครับ ก็น่าจะถึง น่าเนี่ยสามสิบสามล้านแล้วมั้งบวกสิบเอ็ดล้านเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูครับจะได้ถึงสามสิบห้าหรือเปล่าแต่คงยากนะจากที่ผมดูเลือดนะครับ บินครั้งสุดท้าย อ่าได้เลือดพอดีครับ ตายแล้วครับยี่สิบสองล้านเก้า ก็สามสิบสี่ล้านจุดสี่ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ <laughs> ใช้คริสตัลไปห้าเม็ดก็ ผมอยากได้คลิปดีๆไงก็ เพื่อ ทุกคนจะได้รู้เพดานคะแนนของเซตนั้นเซตนี้ผมก็ยอมกดให้นะครับ สวัสดีครับ